สวัสดีครับ พบกับช่องน้ำใสไว้ใจไม่ได้ เราก็อยู่กับเกม MIR4 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การทำ quest ปลดพิชิตไฮด้า การทำ quest อาวุธรองต่างหู แล้วก็การเปิดบอส และการแลกเหรียญไฮด้านะครับ ก่อนจะไปรับชม ฝากกด Like กด Share กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกครับผม การทำ quest ปลดพิชิตไฮด้า อันนี้ครับปลดพิชิตไฮด้า ตอนแรกมันจะเป็นแค่เลเวล1ครับ อันนี้ผมทำไปถึงเลเวล5แล้ว ก่อนเราจะเริ่มทำนะครับ เราต้องทำ quest คำขอก่อนครับผม คำขอที่หุบเขาสันโดษ quest แรกคือ ร่องรอยของป้ายสุสานนะครับผม อันนี้ผมทำเสร็จไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะเริ่มทำต้องเริ่มทำ quest แรกครับ ร่องรอยของป้ายสุสาน1กดไปที่ quest นะครับ quest มันจะให้เราทำ quest รายวันของหุบเขาบิชอนเร้นลับครับ ชั้น1ครับ quest นี้ครับ เหรียญตาหุบเขาบิชอนเร้นลับ1 3นะครับ มันจะให้เราไปตีปีศาจน้ำแข็งครับผม กดรับมา โอเคนะครับ มันจะให้เราตีตัวนี้นะครับ ผู้คุมปีศาจน้ำแข็งนะครับ เราก็ตีจนกว่าจะครบ 75 ตัวนะครับ พอตีครบ 75 ตัว quest นี้จะปลด quest ล่องรอยของป้ายสุสานนี่ครับ มันจะปลดให้เราทำ quest ล่องรอยของป้ายสุสาน พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรา warp ไปที่ป่าผลึกแก้ว ไปที่หุบเขาสันโดษนะครับ warp ไปตรง landmark อันแรกครับผม NPC รับ quest จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ ให้เรากระโดดแล้วก็บินไปครับ ครับ NPC รับ quest จะอยู่ตรงนี้ครับ พอเรารับ quest ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ quest นี้มันจะให้เราไปตีที่หุบเขาวิชอนเร้นลับชั้น 4 ครับ ให้เราตีมอนในชั้น4เนี่ยครับผม เราตีตัวไหนก็ได้ครับ จะได้ quest ทั้งหมดเลย ตอนนี้เราก็จะเห็นแบบคนมาทำ quest เยอะมากนะครับผม โอเค อันนี้ผม แนะนำให้รับ quest ของทำอาวุธรองแล้วก็ต่างหูมาด้วยนะครับ quest จะอยู่ที่ หุบเขา ลี้ลับนะครับ แล้วก็ไปที่หุบเขาวิชอนเร้นลับชั้น4แต่อันนี้ผมได้ทำไปแล้ว ให้เรารับ quest นี่ครับ ยึดครองหุบเขาวิชอนลี้ลับชั้น4นะครับ อันนี้1อัน แล้วก็หายนะแห่งหุบเขาวิชอนเร้นลับครับ2อัน เราจะได้ของครับ อาวุธรองกับต่างหูมานะครับผม ให้เราทำไปพร้อมกัน เพราะว่า quest มันตีเหมือนกันครับผม โอเค เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำคำขอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะให้เรา อัพพิชิตขั้น2 พอเราอัพพิชิตขั้น2ได้ปุ๊บ เราก็จะไปทำ quest ต่อ quest ต่อไปมันจะให้เราตี นี่ครับ เผ่าไฮด้า มันจะให้เราตีเผ่าไฮด้า ซึ่งการที่เราจะปลด quest อันนี้ได้ เราต้องไปทำ quest ภารกิจของสนามแล้วก็ ไปที่ ท่าการค้าซอยอนครับ รับ quest นี้ครับ ผู้แพร่ความชั่วร้ายครับผม เราก็ มันจะให้เรามาตีมอนตรงนี้ครับ ตรงท่าการค้าซอยอน นะครับเหมือนเดิมครับก็จะเห็นคนมาทำ quest อยู่ เราก็ตีไปเรื่อยๆครับ พอตีครบแล้วใช่ไหมครับ พอตีครบแล้วให้เรา warp ไปที่ หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงครับ รับ quest จากตัวนี้ครับ จากตัวปลาไหลนี่ครับ พอรับ quest จากตัวปลาไหลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะให้เราไปตีไฮด้าตัวแรกครับผม ไฮด้าตัวแรกสามารถสร้างได้ที่นี่ครับ สร้างได้ที่ตัวมันเลยตัวปลาไหลนี่ครับ ใช้อุปกรณ์เกียร์นะครับ1 2 3เนี่ยตามนี้เลยครับไฮด้าตัวแรก โอเค ตรงนี้จะเป็นตัวที่ไว้สร้างบอสไฮด้านะครับ อุปกรณ์ก็ที่ใช้สร้างก็นี่ครับ กดดูได้เลยครับผม โอเค พอเราสร้างอันนี้แล้วใช่ไหมครับเราสร้างบอสตัวแรกเสร็จแล้วให้เราวาร์ปไปที่ มณฑลคนบาปครับ ไปที่รังของไฮด้าครับ อันนี้คือบอสตัวแรกครับเลือกอันแรกนะครับ แล้วก็วาร์ปไปครับผม นี่นะครับผมพอวิ่งมาถึงปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดบอสไฮด้าครับผม เราก็จะไปเห็นคนแบบมายืนกันอยู่เพื่อแบบจะทำ quest นะครับโอเคตอนนี้ก็มีคนเปิดแล้วครับ ไปรอตีบอสเลยครับ ครับโอเคไฮด้าก็ออกมาแล้วครับตัวนี้ตัวแรก แนะนำให้ทำตี้15คนมานะครับผม แล้วก็พยายามเคลียร์คนที่อยู่รอบๆนะครับผม เพื่อไม่ให้เขามาแจมปิดบอสของเรานะครับเพราะว่าถ้าเราทำตี้15คนมาคนในตี้ทั้ง15คนจะได้ quest แล้วครับถ้าคนในตี้ทั้ง15คนเป็นคนปิด แต่ถ้ามีคนนอกมาตีนะครับผม มันจะทำให้คนทั้ง15คนไม่ได้ quest นะครับผม แบบนี้จะเป็น map Danger นะครับสามารถเปิดมุ่งร้ายตีกันได้ครับผม พยายามเคลียร์คนรอบๆให้หมดก่อนนะครับผม โอเคพอตีเสร็จแล้วก็จะมีกอง drop ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ พอตีบอสตัวแรกเสร็จเราก็จะ อัพพิชิตขั้น3ได้นะครับ เราก็มาอัพพิชิตขั้น3ครับ เสร็จแล้ว เราก็ไปที่คำขอนะครับเหมือนเดิม ก็ไปที่หุบเขาสันโดษ ก็จะเป็น quest ล่องรอยของป้ายสุสาน2นะครับผม เราก็ไปที่เดิมครับ ป่าผึกแก้วหุบเขาสันโดษ แล้วก็ว้าไปที่แลนด์มาร์คครับผม แล้วก็บินไปฝั่งตรงข้ามครับผม ไปรับ quest ที่ตัวเดิมครับ โอเครับไว้รับ quest ที่นี่ครับกูมุนซอง ซองระยอ พอรับ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ quest นี้มันจะให้เราไปตี เข่าวงกตปีศาจกระทิงชั้น4นะครับผม เราก็ warp ไปเลยครับผม อันนี้มันจะให้เราตี1,000ตัวนะครับผม เหมือนเช่นเคยครับผม ก็จะมีคนมาวิ่งทำ quest เต็มเลยครับผมเหมือนเดิม โอเค พอเราตีครบแล้วใช่ไหมครับ พอเราตีครบปุ๊บ เราก็จะอัพพิชิตขั้น4ได้นะครับผม อัพพิชิตขั้น4ได้ เสร็จเรียบร้อย ให้เรา warp ไปที่หุบเขาสันโดษไปที่แลนด์มาร์คครับผมเหมือนเดิม ก็จะเป็น quest คำขอ ร่องรอยของป้ายสุสาน3นะครับผมอันนี้ เราก็รับที่เดิมครับผมบินไปรับเหมือนเดิม บินมาปุ๊บกดรับ quest ครับ พอรับ quest เสร็จปุ๊บ ทีนี้ มันจะให้เราไปตีที่ เขาวงกตวิถีสวรรค์ชั้น2ครับ สามารถตีตัวไหนก็ได้นะครับในชั้น มันได้ quest ทุกตัวครับผม ตีได้หมดเลยครับตรงนี้ครับตีได้หมด quest ขึ้นหมดเลยนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถ อัพพิชิตขั้น5ได้ครับเท่ากับผมเลย ผมทำถึงตรงนี้แล้วครับผม เสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บ ถ้าสมมุติเราจะอัพพิชิตขั้น6ใช่ไหมครับ ให้เราไปที่ หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงครับ ว้าไปเลย พอเราไปที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงแล้วนะครับไปที่ตัวเดิมครับตัวปลาไหลครับ ให้เรารับ quest คำขอมาครับ ก็จะได้ quest นี่ครับเผ่าไฮด้า2เอาชนะอมราก็คือเราต้องสร้างครับ สร้างตัวที่2สร้างตัวนี้ครับ อมรา เพื่อจะไปเปิดบอสที่เดิมครับ มณฑลคนบาปครับ รังของไฮด้าครับ นี่ครับ warp อันที่2อมรา เรา warp ไปแล้วก็ไปเปิดตีเหมือนตัวแรกเลยครับผม เราก็จะได้ quest พอได้ quest มาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะอัพพิชิตได้แต่อัพพิชิตอันนี้ครับผมมันต้อง ขอประตูมิติ12ซึ่งประตูมิติ12ครับ ต้องมีเลเวล85ก่อนครับ นะครับผมต้องมีเลเวล85ก่อนในการอัพ พิชิตอันอื่นเป็นทางผ่านมานะครับผม ตรงนี้ผมก็ยังไม่เลเวล85นะครับก็เลยอัพไม่ได้ โอเค ต่อไป ก็เป็น อาวุธรองครับ อาวุธรองกับต่างหู เมื่อกี้ตอนแรกที่ผม warp ไปที่วีทอน4ครับผม ก็ทำ quest พร้อมกันกับ quest คำขออันแรกไปแล้ว อันนั้นจะได้มาอย่างละ1อันใช่ไหมครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ภารกิจ หุบเขาลี้ลับครับผม บีชอนชั้น4เราทำไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูที่อสรพิษชั้น4ครับ นี่ครับอสรพิษชั้น4เหมือนกันครับ รับ quest มา ปุ๊บ เราก็ไปตีครับผม ว้าไปเลย จะตีตัวไหนก็ได้นะครับ ในอสรพิษชั้น4มันจะมี2 quest มันจะเป็น quest ตีมอนกับ quest ตีบอสนะครับ ตอนนี้ก็มีคนทำเยอะมาก เนี่ยครับ จะมีคนทำอยู่ทุกจุดเลย เราก็ตีมอนตัวไหนก็ได้ครับ แล้วก็ตีบอสครับผมให้ครบ ตามนี้เราก็ให้ครบตามนี้ครับ เราก็จะได้ของ นะตีให้ดู แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับผมก็คือ จันทราครับ หุบเขาจันทราชั้น4ครับผม อันนี้ผมทำไปแล้ว หุบเขาจันทราชั้น4รับ quest มาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยหลักๆก็คืออันนี้ครับ ได้อย่างละ5อัน ครับผมไปตีมาแล้วที่จันทรา ก็ว้าไปตีเหมือนกันครับผม แล้วจะได้มา พอทำเสร็จแล้วจะได้มาอย่างละ5อันนะครับผม อันนี้ครับของผม ได้มาแล้วผมก็ เอาไปผสมเสี่ยงมาครับ ได้เป็นสีฟ้ามา ได้ต่างหูเป็นสีฟ้ามา ส่วนอันนี้ ส่วนอาวุธรองผมไม่ได้ผสมครับผม ผมเอามาคาเป็นขั้น3เลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเปิดบอส เมื่อกี้ก็ เป็นเปิดบอสให้ได้ก็มีของตามนั้นนะครับ ตามที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ ต่อไปก็เป็นบอสตาม map นะครับผม โอเค เราไปบีชอนก่อน